ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกที่ขับรถเบนซ์ราคา7 ล้านครับทุกคนครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวจริงเหรอวะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกราคาเริ่มต้น30 บาทคุณ
ลูกสาวขับรถเบนซ์อะไร7อะ700ป่ะเบนซ์700หรืออะไรอะที่7 ล้านบาทคันนึงอะ
S-Class หรอ
เออพี่มาแล้วแบบลงมาอีก
ร้านโปรดร้านประจำของพี่จ๊ะคันหู อยู่ไหน ร้านอยู่ไหนแม่จ๋าพี่จ๊ะมาบ่อยป่ะ
บ่อยจ้า มีบางทีถ้าเขาไม่มาเขาจะให้แม่บ้านเขามาซื้อ
ทุกอาทิตย์ต้องมาซื้อ
ค่ะ
แกกินเมนูอะไรอะแม่
เขาจะกินบะหมี่จ้ะชอบกินบะหมี่
ราคาบ้านๆแต่ราคาบ้านแม่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าก็ยิ้มกุ้มยิ้มกุ้มยิ้ม ติดต่อไม่ได้เลยว่ะคุณ
ติดต่อใครอ่ะ
พี่อีพี่อ้นหน่อยดิแบงคอกเซกาแกบอกว่าแกจะไปเข้าป่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ไม่รู้โดนเสือแดกไว้ แล้วคลิปที่ไปถ่ายท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้ลงเนี่ยทุกคนคือผมมีทำช่องใหม่เรียกว่าเป็นช่องใหม่อีกช่องหนึ่งเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบท่องเที่ยวที่เน้นแบบไม่มีคอนเทนต์เที่ยอะไรเลยฮาอย่างเดียว
แอบถ่ายนะครับเราเหมือนจะเห็นนี่ครับจอมโจรขโมยอะไรนะ
เป็นน้ำมันมอง
ดูเหมือนเขาเสพความเป็นสุนทรีของอะไรต้นไม้ญี่ปุ่นที่มันต้องดัดต้องตัดอ่ะ
บันไซ
บอนไซ
ป้าบอกเด็กเที่ยวนี้เป็นอะไรกัน เป๋าตุงแล้วน่ะเป๋าตุงแล้ว
เฮ้ยเกาขาเกาขาเกาขาเกาแข้ง โอ้ยแขนตัดแทงขา นะครับ
25 บาทเองซื้อเอาเถอะพันอะไรทำไมหนาว
ขี้เหนียวไงเก็บเงินไปกินM100ไง เรากินข้าวเสร็จเราไปไหนต่อดีวะ
หาอะไรกินดีกว่ามั้ง
นี่มึงกิน
มึงเพิ่งกินเสร็จ
งั้นเดี๋ยวให้กูเลือกสองอย่างพี่อ้นเขาอยากให้ไปเที่ยวที่นี่มาก
ที่ไหน
ที่วัดกระซ้ายวัดกระซ้ายประวัติเนี่ยคือ
เป็นวัดที่เชื่อว่ามีคนมาผูกคอตายติดอันดับ8ในเอเชีย
อ๋อมึงชวนไปเที่ยวอันนี้นี่เนี่ยนะเนี่ย
แป๊บนึงอันนี้คือสรรพคุณของวัดเนี่ย
ที่มึงบอกน่าเที่ยวนะ
อันนี้คือน่าเที่ยวแล้วเหรอ
จะเป็นวัดดังใช่ไหมวัดดังที่อยุธยา
ถือว่าเป็นวัดที่ตกแผนที่ในอยุธยา
ตกแผนที่คือแบบไม่ได้ใครไม่ใช่ใครก็ไปเที่ยวอ่ะ
ใช่
แล้วมึงไปทำไมวะ
อยุธยาไม่มีอะไรเที่ยวแล้ววะ
จริงๆวัดเนี้ย
รับประวัติหน่อย
วัดเนี้ยที่ผมศึกษารายการมานะ
คุณแต่งตัวไม่น่าเที่ยววัด
ไม่แต่งตัวไม่น่าเป็นอะไรเลยนี่คุณยังไม่ได้พูดข้อมูลนะ
ยังไม่พูดข้อมูลวัดกะซ้ายเนี่ยเป็นวัดที่เขาบอกว่ามีพลังงานบางอย่างดึงดูด
อุ้ย
พอมายืนเนี่ยพี่รู้สึกหนักๆเท้าแล้ว
จริงไหมจริงไหม
เนี่ยขยับไม่ได้แล้วขยับไม่ได้แล้ว ขยับไม่ได้แล้วกินเป็นทางขวาหน่อยได้ไหมนิ้วโป้งนิ้วเดียวรับน้ำหนัก นิ้วโป้งนิ้วเดียวรับน้ำหนักอยู่ไม่ออกตอนนี้ไม่ออกแล้ว
ช่วยหน่อยข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายอ้นศรี
นายอ้นศรี
ขอ
ขอ
สัญญาว่า
สัญญาว่า
ต่อจากนี้ไป
ต่อจากนี้ไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่
เกี่ยวข้อง
แขวะค้าง
แขวะแขวะ
ข้องแวะ
อ๋อ ข้องแวะ
กับผู้หญิงอื่น
ผู้
หญิงอื่น
อะไรแล้ว
ผู้หญิงอื่น
กับผู้หญิงอื่นที่ข้าพเจ้าไม่รู้จัก
ที่ไม่ใช่ภริยา
ที่ไม่ใช่ภรรยา
แล้วมีอะไรไหมจะไม่โกหกปกปิด
เรื่องรวมถึง reply story
อุ้ย ทำไมไม่เอาเรื่องจริงอะ ไม่เอามุกเลยเหรอ
พอมานี่แม่พี่ไม่ค่อยสบายใจอ่ะ
สี่คนนี้รวมตัวกันนะคุณ
เป็นเรื่องแล้ว
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นคลิปท่องเที่ยวแนวใหม่ที่ไม่ให้เหี้ยอะไรกับคนดูเลย แต่ว่าให้ความบันเทิงล้วนๆครับทุกคนครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปถ่ายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกกันเพราะว่าช่วงนี้ผมดูช่องพี่อีพี่อ้นเนี่ย
ครับผม
แกเน้นคอนเทนต์แบบก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะ
เขาไปบ่อยนะ
ช่วงนี้เขามาก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกมีอยู่ร้านหนึ่งครับทุกคนครับผมเสนอพี่อีพี่อ้นไปแต่แกดูไม่ได้สนใจมากแกจะมีคอนเทนต์ในหัวแกประมาณนึง สำหรับช่อง Bangkok เซกา
ครับผม
นะครับผมมันเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกที่ผมไปดูมาจากคลิปนี้ครับทุกคนครับนี่คลิปนี้เลย1 ล้านวิวนะเว้ยคุณ
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกในดวงใจจ๊ะครับทุกคนครับพี่จ๊ะคันหู
คนร้านนี้ค่ะก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวคู่ใจของพี่จ๊ะเลยเนี่ยเห็นไหมกูมาเห็นไหมเขาปูเสือให้กูแล้ว นี่เป็นไงแล้วเสือนี้ไม่ใช่เสือธรรมดา เริ่มที่ 1,990,000 บาทถึงจะได้นั่งและเตรียมนั่งเลย เตรียมนั่งเลยแล้วคือฉันต้องกิน2จานนะเพราะหนูเอาอันนี้อีกจานหนึ่งนะต้องใส่ถั่วด้วยสุดๆโคตรอร่อยอร่อยจริงๆทุกคน อร่อยมาก โคตรอร่อย คือมันน่ากินมากนะทุกคน
1 ล้านวิวก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกร้านนี้ซึ่งความน่าสนใจนอกเหนือจากจะเป็นร้านโปรดของพี่จ๊ะแล้วเนี่ยแกไปออกคลิปของพี่เสือร้องไห้แล้วแกบอกว่าจริงๆแกอยากพาไปถ่ายร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกร้านนี้เพราะแกกินบ่อยถ่ายลงโซเชียลบ่อย
ร้านที่ประจำหนูเลยหนูถ่ายลง YouTube หนูใช่ไหมเป็นร้านรถเข็นอยู่หน้าบ้านเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบว่ารถป๊อกป๊อกอะค่ะก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหชอบเลย
โคตรอร่อยเลย
เฮ้ยชอบเลย
วันนี้หนูมีเรื่องพีค
อะไร
เห็นไหมกูบอกแล้วถ้าคุยกับจ้า3 ชั่วโมงไม่เลิก มันมีเรื่องพีคที่ว่าเขาอะขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกใช่ไหมเขาก็ขี่มอไซค์2คนผัวเมียตายายหนูเจอเขาหน้าวัดสะพานสูงหนูก็สงสารเขาจังไปเฮ้ยเอ้ยลูกสาวขับรถเบนซ์อะไร7อะ700ป่ะเบนซ์700หรืออะไรอะที่7 ล้านบาทคันนึงอะ
S-Class หรอ
พี่มาแล้วแบบลงมาอีก แล้วก็บอกแม่มาใครลูกสาวแล้วบ้านแม่อยู่ไหน Perfect Masterpiece จริงๆ
อะไรวะเนี่ย
พาคีนิวห่อท้องมาก
ทุกคนครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกที่ขับรถเบนซ์ราคา7 ล้านครับทุกคนครับ
ก๋วยเตี๋ยวจริงเหรอวะ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกราคาเริ่มต้น30 บาทคุณอย่างนี้คือ passion ล้วนๆนะแล้วผมแม่แกก็คงขายเอากำไรด้วยแต่ว่าหลักๆคือ passion ล้วนๆครับแบบไม่อยากอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยน่าสนใจไหมเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกร้านนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกร้านโปรดร้านประจำของพี่จ๊ะ คันหูมันจะอร่อยขนาดไหน
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวพาไปชิมกันครับทุกคนครับวันนี้อยู่ตรงวัดสะพานสูงครับทุกคนครับแจ้งวัฒนะ ไปไหมไปไหมคุณ
ไปไปไป
ไปไหมไปไหมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งเห็นจากข่าวในโซเชียลไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวปลอมนะมันขึ้นว่าเมื่อปีใหม่คุณแม่เขาซื้อของแบรนด์เนมไปขอบคุณพี่จ๊ะด้วย
จริงเหรอ
<laughs> Dior น่าจะ Dior จำไม่ได้ละ Dior เห็นถุงขาวๆน่าจะ Dior นะเผื่อเราไปถ่ายต้นปีเราจะได้ Dior บ้างนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไปดูกันทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไงใครอยากตามไปปักได้เลยพิกัดคือวัดสะพานสูงครับทุกคนครับตรงปากเกร็ด คุณดูหมู่บ้านดิ คือย่านนี้มันเป็นย่านแบบหมู่บ้านจัดสรรนะเว้ย
โอ้คนมีตังค์นะ
มันเป็นถนนที่ตัดเข้ามาแล้วก็เป็นแยกหมู่บ้านจัดสรรทั้งหมดเลยอะคุณ เนี่ยหมู่บ้านจัดสรรทั้งหมดเลยขึ้นลืมเลยป้ายเป้ยอะไรเงี้ย
มีแต่หมู่บ้านใหญ่ๆอ่ะ
มีแต่หมู่บ้านใหญ่ๆครับเนี่ย CJ
เออ
CJ อยู่นี่ แต่ร้านแม่อยู่ไหน
ใช่
นั่นน่ะสิ
CJ อยู่นี่
ก่อนถึงตลาด88นี่ไงแม่บอก
ก่อนถึงตลาด88 CJ
งั้นเราจอดรถตรงนี้ก่อนดีกว่า
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
CJ ละ
CJ ไม่ว่าหรอกร้อนนะดิ <laughs> คุณแม่บอกว่าปักมาเลยวัดสะพานสูงครับผม CJ ตลาด88ครบไหม keyword ที่เราเจอ CJ เจอยัง
เจอแล้ว
วัดสะพานสูง
ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วตลาด88เมื่อกี้จอดรถเลย
ตรงนี้เลย
อยู่ไหนอะ <laughs> ร้านแม่อยู่ไหนเนี่ยทุกคนตรงนี้ก็เป็นเวิร์กขายอาหารแต่ก็ไม่มีร้านแม่นะ
ไม่มีอ่ะ
คุณแม่ว่าไง
แม่บอกว่าให้เดินขึ้นไปหน่อยเดี๋ยวจะเห็นรถก๋วยเตี๋ยว
ไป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 ทุกคนครับเดินขึ้นไปครับใครจะตามมานะทุกคนนะตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นถนนสร้างใหม่นะคุณ
ใช่
ที่ตัดเข้ามาแล้วก็ข้างในอ่ะมันจะมีแต่โครงการหมู่บ้านจัดสรรเลยอเวนิวเพอร์เฟกต์มาสเตอร์พีซ เซนโทอะไรอย่างเงี้ยหมู่บ้านใหญ่ๆทั้งนั้นครับทุกคนครับเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรเลย
ครับผม
ครับผมแล้วก็หมู่บ้านพี่จ๊ะน่าจะอยู่ในซอยนี่แหละ นี่
โอ้โห บอกแล้วคุณเนี่ยคนเยอะเลยอ่ะ
ร้านเซเลบร้านเซเลบ ร้านเซเลบครับทุกคนครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอคิวก่อนไหม
ร
อคิวก่อนรอให้พี่ๆชุดนี้เขาได้ก๋วยเตี๋ยวกันก่อนแล้วก็เราเข้าไปคุยกับคุณแม่กัน
เอาได้สิ
นะว่าขายยังไงครับผมทำไมถึงมาขาย
ครับผม
แล้วก็ลองชิมสิว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวคุณแม่เนี่ยอร่อยขนาดไหนไปไหมไปไหมคุณไปไหมไปไหมไปหลบแดดไหม
ไปหลบแดด
ไอ้ผมชอบดีไซน์ของที่ร้านนะ
ไหน
นี่ บ่งบอกไปเลย
เออ
นะบอกแล้วข้างในซอยหมู่บ้านเนี้ยมีแต่หมู่บ้านใหญ่ๆอย่างนั้นนะนี่ 9.9 ล้านนะ
โอ้
คุณเอาสักหลังไหมล่ะ
โหตายแล้วเงินเดือนไม่พอเลย
นี่มาดูดิ
โอ้โห
เป็นแบบหมู่บ้านจัดสรรทั้งนั้นนะนี่ perfect taste ตรงนี้
โอ้
ป้ายบ้านคุณแม่เนี่ย เอามาทำร้านก่อนทุกคนครับแล้วก็เนี่ยร้านคุณแม่เป็นแบบรถพ่วงข้างนะ
ใช่
เดี๋ยวป๊อกๆแบบพ่วงข้างครับทุกคนครับ
ครับผม
แล้วก็มีโต๊ะให้กินอยู่โต๊ะ2โต๊ะอยู่ตรงนี้
ใช่
ครับผมมีที่หลบแดดให้พร้อมนี่ครับทุกคนครับอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกร้านโปรดพี่จ๊ะ นงผณีดูดิ
โอ้โห
แม่ไม่มีเวลาว่างคุยเอาแม่หายไปแล้ว
แม่เป็นเรื่อง
เฮ้ยแม่เก็บบ้านแล้วอ๋อแม่เก็บบ้านแล้วคุณ แม่สวัสดีจ้าแม่ โอ้เพิ่งเห็นหน้าแม่เนี่ย แม่ว่างยัง ออเดอร์เพียบเลยเนาะแม่เนาะของแม่ขายอะไรอ่ะแม่เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรอ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ไม่ใช่เป็นแบบหมูแดงเนาะปกติป๊อกป๊อกจะเป็นพวกป๊อกป๊อกหมูแดงแต่ว่าของแม่จะเป็น
หมูน้ำตก
หมูน้ำตกทุกคนครับมีหมู เนื้อมีไหม ไม่มีมีหมูอย่างเดียวราคายังไงแม่
หมูตับลูกชิ้นราคา40ถ้าพิเศษก็50
คุณ40 บาทครับทุกคนครับราคา40 บาทเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแล้วก็เห็นพี่เขาทำนี่วัตถุดิบมันจะมีหมู ตับ ลูกชิ้น
ครับ
อย่างนี้นะครับผมซึ่งพี่จ๊ะ confirm แล้วบอกอร่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอคุณแม่ว่างดีกว่าคน
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวสั่งอาหารกัน
ได้
ดูซิผมอยากกินเมนูที่พี่จ๊ะกินปกติแกกินอะไร นะลองไหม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  ตอนแรกกะรอให้แบบคุณแม่แบบว่างๆหน่อยนะลูกค้าซาซาแล้วก็เข้าไปคุยกับคุณแม่
นั่นสิ
ว่าไม่ได้คุยว่ะ
มาเรื่อยๆเลย
ครึ่งชั่วโมงอะเนี่ย นั่งรอมาครึ่งชั่วโมงแม่ขายดีมากคุณนี่ คุณแม่แบบ ยืนมัดถุงไม่หยุดเลยอ่ะ
มือเป็นระวิงเลย
นี่เลย ต้นเหตุที่ทำให้เราตามมาในวันนี้นะผมก็คือพี่จ๊ะ คันหู
ครับผม
นะแม่จ๋าพี่จ๊ะมาบ่อยป่ะ
บ่อยจ้า มีบางทีถ้าเขาไม่มาเขาจะให้แม่บ้านเขามาซื้อ
ทุกอาทิตย์ต้องมาซื้อ
ค่ะ
แกกินเมนูอะไรอะแม่
เขาจะกินบะหมี่จ้ะชอบกินบะหมี่
บะหมี่หมูน้ำตกพิเศษราคาเท่าไหร่แม่จ๋า
50
50 บาท ทุกคนครับ เอาไหมคุณตามพี่จ๊ะไหมผมว่าต้องสั่งแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่คุยกับคุณแม่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมาอีกกระทอกกระแทกหนึ่งก็เรียบร้อยเลยทีนี้ แม่หนูขอตามพี่จ๊ะสักหนึ่งชามได้ไหมเป็นบะหมี่ใช่ไหมบะหมี่เหลืองหมูน้ำตกพิเศษ แล้วก็หนูเอาเส้นเล็กธรรมดาด้วยนี่เห็นเมื่อก่อนคุณแม่ขาย30ตอนนี้ขึ้นมา10 บาทนี่แต่ว่าของแน่นๆเหมือนเดิมนะคุณแม่นะแม่หนูดูในรายการอ่ะ เขาบอกว่าคุณแม่ จริงป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะเอาแค่นี้ใช่ป่ะ
ของลูก
อ๋อของลูก
จ้า
ทำไมคุณแม่ไม่อยู่บ้านสบายๆอ่ะแม่
ไม่เอาไม่ชอบนี่ของเราได้แล้ว
นี่นี่ของหนูได้แล้วเดี๋ยวคุยกับคุณแม่ก่อน ไว้ก่อนเอาคุณแม่ก่อน
แม่ขายมาตั้งนานแล้ว40 กว่าปีแล้วอะอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวขายทุกอย่าง
ก็คือสู้ชีวิตมาโอ้โหตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว6 โมงอยู่หน้าโรงเรียนวัดตาลแล้วก็กี่โมงย้ายมาตรงนี้
8 โมงเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
8 โมงมาอยู่ตรงนี้ขายถึงกี่โมงแม่
เนี่ยประมาณเที่ยงกว่า
เที่ยงกว่าหมดแล้ว
บ่ายโมงเนี่ยก็หมดแล้ว
เมื่อก่อนบ่าย 2แต่เดี๋ยวนี้คุณแม่เป็นก๋วยเตี๋ยวเซเลบแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเซเลบเลย ปิดไวขึ้นขายหมดไวขึ้น อันนี้ป่ะอันนี้ของหนูป่ะอันนี้คือพี่จ๊ะกินเลยป่ะเมนูนี้เลย
ใช่
อันนี้คือเราสั่งตามพี่จ๊ะเลยพี่จ๊ะแกจะกินเป็นบะหมี่เหลือง อันนี้เมนูพี่จ๊ะแล้วก็คุณแม่แอบบอกทริคด้วยว่าปกติพี่จ๊ะแกกินยังไงแม่
นี่ใส่ถั่วนี่เผ็ดแต่เขาปรุงรสจัดเลย
รสจัดเลยใส่ถั่วใส่เท่าคุณแม่ลีน่าเลยไหม
เดี๋ยวเผ็ดไป
หนูจะได้รู้ว่าต้องเลเวลไหนปกติแกใส่พริกใส่ถั่ว นี่ครับทุกคนครับ
ครับผม
ได้มาเรียบร้อย ลองไปชิมไหม
ลอง
ดูไหมว่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกร้านประจำของพี่จ๊ะเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้คุยกับคุณแม่ไม่ได้แก
โอ้โหเอาเวลาไหนไปคุยก่อน
จะหมดแล้วเนี่ยคุณ ตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ยตอนนี้ เที่ยงครึ่งฮะ เที่ยงครึ่งหมดแล้ว
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวลูกสาวแม่ขับเทสลามารับ ไปครับทุกคนครับมาชิมกันฮะรสชาติจะเป็นยังไง แล้วผมชอบแบบ decoration แกนะดูดิ มันเข้ากับคอนเทนต์นะ ถูกไหมล่ะตามข่าวที่พี่จ๊ะเล่าไว้ในรายการเสือร้องไห้เลย
ครับผม
5.39 ล้าน ผ้าปูโต๊ะของเราก็ใช่นะเนี่ย พื้นคุณพื้น
อุ้ยรออะไรอ่ะ พื้นก็เอา
นี่ครับทุกคนครับ
ครับผม
ให้ดูราคา50 บาทนะตอนนี้คือราคาเริ่มต้นเป็น40 บาทพิเศษ50 บาทนี่อันนี้ผมสั่งตามพี่จ๊ะเลยคุณแม่จัดมาให้เป็นบะหมี่ครับทุกคนครับนี่บะหมี่หมูน้ำตก
ครับผม
พิเศษนะพี่จ๊ะกินจุเหมือนกันนะ <laughs> นี่ครับทุกคนครับราคา50 บาทคุณได้แบบนี้เลยนะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับทุกคนครับดูน้ำซุปก่อนไหมให้ดูน้ำซุปครับทุกคนครับปกติผมจะไม่ค่อยไว้ใจแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเป็นร้านแบบพ่วงข้างแบบนี้นะเพราะว่าถ้าสมมุติเราจะหาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอร่อยอร่อยเนี่ยมันจะต้องเป็นร้านแบบปอประทีป อันนี้คือไว้ใจได้เลยแต่ว่าร้านป๊อกป๊อกอย่างเงี้ยเราจะคุ้นเคยกับอะไรที่มันเป็นบะหมี่หมูแดงบะหมี่หมูแดงมีกากหมู
ครับผม
แต่ว่าร้านคุณแม่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วดูจากสายตาทุกคนครับครากนะ ข้นนะข้นและครากนะครับทุกคนครับอันนี้ดูจากสายตาก่อนแล้วก็หมูเหมือหมูชิ้นครับทุกคนครับหมูชิ้นมาลูกชิ้นมี 3-4 ลูกอยู่นะทุกคนนะ 3-4 ลูกอยู่ตับเติบมีครบครับทุกคนครับองค์ประกอบของก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเราลองชิมแบบไม่ปรุงก่อนไหมทุกคนเริ่มจากน้ำซุปครับทุกคนครับนี่อันนี้แบบไม่ปรุงเลยนะคลุกกับกระเทียมเจียวแค่นั้นเลย รสชาติปกติเรากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับร้านที่มันปรุงมาให้แล้ว
ใช่
มีความเผ็ด ความเปรี้ยว
ใช่
หลักๆคือเผ็ดหวานเปรี้ยว
ใช่
สามรสชาตินี้ที่เราคุ้นเคยกันแต่อันนี้ของคุณแม่มาแบบเข้มข้นและหวานนำแต่ว่ารสชาติเข้มข้นเลย
ครับผม
เข้มข้นแบบใส่เลือดใส่อะไรตรงเนี้ยเข้มข้นเลยทุกคนอร่อย อร่อยนะทุกคนรสชาติดีนะทุกคนนะนี่ลองกินแบบเส้นนี่ครับทุกคน เส้นของคุณแม่ อร่อย เนี่ยแล้วดูดิพอตัวน้ำซุปมันเข้มข้นอ่ะมันจะเกาะกับเส้นแบบเนี้ยมีความเข้มข้นมีความมันวาวอร่อยครับทุกคนครับลองปรุงแม่บอกว่าปกติพี่จ๊ะกินนี่คือปรุงรสจัดเลยใส่ถั่วแบบนี้พริกผัดนะคุณ เป็นพริกแบบพริกผัดนะอย่าไปประมาทมันเชียวนะคุณ ทีนี้หน่อยๆนะอย่าประมาทนะตรงนี้เราเติมเปรี้ยวโอ้โหดูดิคุณดูพริกน้ำส้มดิพริกน้ำส้มก็เป็นพริกน้ำส้มแบบก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอะเติมเปรี้ยวปุ๊บเข้าไปคลุก ลองครับทุกคนครับอันนี้ปรุงมาเรียบร้อยแล้วใส่ถั่วเรียบร้อยตามสูตรพี่จ๊ะใส่ถั่วใส่พริก เป็นรสชาติแบบก๋วยเตี๋ยวพ่วงข้างที่รสชาติดีปกติเรากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของก๋วยเตี๋ยวพ่วงข้างเนี่ยรสชาติจะ drop ๆหน่อยนะมันจะไม่ค่อยถึงนะมันจะออกแนวก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไม่ได้ใส่เลือดเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าของคุณแม่เข้มข้นครับทุกคนครับ เป็นลูกชิ้นหมูครับทุกคนครับ ลูกชิ้นนุ่มเด้งเลยทุกคนลูกชิ้นโคตรดีทุกคนครับนี่ ครับผมแล้วก็แคบหมูเท่าไหร่นะแม่จ๋า5 บาทโอ้นี่คุณ
ถูกนะ
ถุง5 บาทก็คุณแม่ขายแบบบ้านๆเลยราคาบ้านๆแต่ราคาบ้านแม่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าก็ยิ้มกุ้มกิ้มกุ้มกิ้ม เนี่ยเรานั่งรอเนี่ยสักพักเนี่ยมาแล้วนะมาแล้วนะเรารถเบนซ์มารับ
ถึงบ้านลูกสาว
แล้วแม่กลับหมู่บ้านเพอร์เฟกต์แล้ว หมู่บ้านเพอร์เฟกต์ที่มีรถเบนซ์จอดแล้วแม่กลับแล้ว เปิดทุกวันเนาะแม่เนาะหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะหยุดใช้ตังค์บ้างเลยแม่ต้องเบนซ์ต้องใช้ตังค์บ้างนะพักผ่อนบ้างนะหยุดทุกวันอาทิตย์ครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นใครอยากตามมาอุดหนุนคุณแม่เนาะครับผมอาจมาพูดคุยกับคุณแม่ได้มาหลอกถามได้หลอกถามแล้วแม่แกก็นั่งยิ้มคนที่เขินอย่างเงี้ยแหละแล้วเรากินข้าวกันไหมคุณ
กินกัน
มึงจะได้กินด้วยไม่รู้มึงแวะไปเติมน้ำซุปไม่มีผมไป
เริ่มไปแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่าใครดูแล้วชื่นชอบอะไรยังไงนะคุณฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนครับ
ครับผม
ติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเนาะผมจะได้มีรถเบนซ์แบบคุณแม่บ้าง
นั่นน่ะสิ
จะได้มีรถเบนซ์แบบคุณแม่มีจะได้ต้องชอบรอยยิ้มคุณแม่ว่ะไปแล้วไปแล้วทุกคนครับ